ทรงศัพท์โกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาให้กับแขกผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัด พระนครศรีอยุธยาร่วมกับจังหวัด
นะครับด่านชัยพิจิตรด้านบนนะครับ กรรมการผู้จัดการหมู่บ้านทองเลี้ยงนะครับ ใจเกตหนึ่ง มนตรีรักษาดีเลขาสภาอุทัยเขต2ภูมิมงคลกายจากบางซ้าย ชูเกียรติทองประพิกุลจากมหาราชจัดการนั่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการจัดการนั้นจะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นะครับของการจัดการสุ นะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้เกียรติยืนตรง
ค่ะขอต้อนรับด้วยนะคะแล้วก็ นครศรีอยุธยานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะโดยเฉพาะได้เลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดพระนครมีรถนะคะกง155นะคะ15ปรารถนาดีที่จะให้ท่านและครอบครัวท่านมีความสุข
การแสดงมังกรและสิงโตคืนนี้ต้องบอกว่าอย่าพลาดนะครับเพราะว่าแน่นอนใช่แล้วครับผม
นะคะเป็นดีเจด้วยนะคะเรียกว่าความสามารถหลากหลายจริงๆที่สำคัญคือสวยด้วย
ชีวิตด้วยกัน
80 ชีวิตเลย
ใช่แล้ว
มาร่วมมอบความบันเทิงแล้วก็ใครสามารถทำได้นะคะเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยทั้งความสามัคคี